สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็หลังจากที่ทำงานกันตั้งแต่เช้ามืดนะ แฟนก็ไปตัดปาล์ม ขายแล้วก็พามาเลี้ยง บ้างก็กินราดหน้าบ้างก็กินก๋วยเตี๋ยว ก็ร้านนี้เขาทำอร่อยนะ ก็เลยมาบ่อยหน่อย เนี่ยห้าสิบบาท ใส่เป็นถ้วยมาเลยนะ ไม่ใช่จาน หมายความว่า ตัวใหญ่เท่าไหนถ้วยเดียวก็เอาอยู่ หมูชิ้นๆ ตับชิ้นๆ ใหญ่มาก รสชาติของเขากลมกล่อมนะ เขาไม่โดด น้ำซุปเขาต้มกับจากกระดูกไก่ กระดูกไก่แล้วก็มีกระดูกหมูด้วย ก็เลยหวานกลมกล่อม ดูนะ เต็มถ้วยอยู่เลย ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะหมดถ้วยนี้ เราจะชิมรสชาติก่อนจะปรุงนะ เพราะเราจะไม่ปรุงก่อน ว่ารสชาติเขาต้องขาดอะไรบ้าง แล้วเราค่อยเติม ถ้าหากว่ารสชาติเขาพอดีกับปากเรา เราก็ไม่เติม เพราะของเขาทำได้เข้มข้นมาก ดูนะ ตับชิ้นๆ หมูชิ้นๆ ห้าสิบบาทไม่แพง ตักเท่าไหร่ก็ยังไม่หมด มันร้อน ต้องค่อยๆกิน เผ็ดแล้ว พริกป่นเขาตำเอง ทำงานกันสี่คนพ่อแม่ลูกนะวันนี้ เป็นงานในครอบครัว นู่นดูพุงเจ้าของร้าน ดูพุงเขาซะก่อนว่าขนาดไหน กว่าจะหมดได้เล่นเอาหลายหนับ สุดท้ายก็กินตับล้างปาก ของเขาอร่อยจริงๆแหละ ดู ดูตับขนาดหั่นสองท่อนนะ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งก็ติดตามต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ